ดึง ดึง นี่ลำไส้บวมมากเลยเนี่ย ปล่อยมาได้ยังไงตั้งสามวัน สารเด็ก อืม แต่ดูจากสีแล้วเนี่ย อาจจะไม่ต้องตัด นมยา เดี๋ยวลอง reduce ลำไส้ดู คิดว่าน่าจะไม่เน่า แต่ไงลองเผื่อไว้ก่อนก็ดี โชน มา reduce
ครับ เป็นเรื่องแล้วครับ เป็นเรื่องแล้วครับ
คนไข้ บี พี drop ready ค่ะอาจารย์
Reperfusion Syndrome
ต้องรีบตัดลำไส้ส่วนที่เน่าออกก่อน นมยาคะรบกวนด้วยค่ะ
ฝากเตรียมแคลเซียมกับไบคาร์บด้วยนะคะ
clamp ค่ะ clamp ค่ะ
แคลเซียมค่ะ แคลเซียมนะคะ
Clamp เบรกค่ะ
ความดันกลับมาปกติแล้วค่ะ
เกือบไปละ โชน เดี๋ยวเช็ค bleeding ล้างท้องแล้วก็เตรียมเย็บปิดแผลเลย เดี๋ยวขอ warm saline อุ่นๆนะคะ
ครับ Splenic hematoma จาก blunt injury ไม่น่าเกิดจากการผ่าตัด เด็กน่าจะถูกทำร้ายมาครับ เด็กน่าจะถูกทำร้ายมาครับ
เดี๋ยวพอล้างท้องเสร็จแล้ว มุ้งมิ้มปิดแผลแทนโชนแล้วกัน
ค่ะอาจารย์
โชนถอย โชน ถอย